ที่เราสร้างคีย์เวิร์ดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ว่านี่นะเซียนเป็ดนะ ผมปลูกแบรนด์เซียนเป็ดเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะเอาเป็นอวตารหรือว่าตัวละครตัวหนึ่งที่เอามาผูกกับเนื้อหาในช่องผม ตอนหลังผมก็เอาตัวฉายาเนี้ยมาเป็นตัวผมเองเลยนะครับชื่อเล่นตามด้วยคีย์เวิร์ดที่เราทำอยู่คีย์เวิร์ดในที่นี้ก็คือหมอสันนักกายภาพบำบัดมันยาวไปเอาสั้นๆหน่อยดรนิเวศนะครับบิดาแห่ง VI เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆพอจะนึกออกใช่ไหมครับชื่อเล่นตามด้วยฉายาเนี่ยคนเขาจะได้จดจำและไอ้ตรงชื่อเล่นถ้ามันเหมือนชาวบ้านมากเกินไปอะไรเงี้ยวันก่อนผมคุยกับโค้ชแบงค์เขาเปลี่ยนชื่อช่องของเขาใหม่โค้ชแบงค์ที่เขาสอนอีบุ๊กเขาทำเกี่ยวกับการสร้างหนังสือคือไม่ต้องเก่งก็ได้แต่ว่าสามารถผลิตหนังสือเองนะครับไม่ใช่อีบุ๊กเนาะหนังสือจริงๆเลยนะครับคือเขาก็บอกว่าเขา rebrand เพราะว่าโค้ชแบงค์มันมีเยอะเขาก็เปลี่ยน rebrand เป็นนักเขียนไส้เปียกเพื่อนๆลองไป search ดูก็ได้ครับเป็น TikTok ชื่อว่านักเขียนไส้เปียกนี่ก็คือฉายาของเขาเป็น branding ของเขาที่ผมมาพูดวันนี้ก็คือการสร้างแบรนด์ส่วนหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้คีย์เวิร์ดเนี่ยเป็นชื่อแบรนด์นะครับ